สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งหนึ่งศูนย์ภาคสาม ข้าเริ่มรู้สึกหนักอึ้งอีกครั้งขาดความรู้สึกมั่นคง ระหว่างนั้นข้าอยากกลับไปยังป่าดวงดาวเพราะพลังดั้งเดิมของข้ามาจากที่นั่นและเพราะข้าลักลอบออกมาแต่แรก แต่ข้าก็ไม่อยากทิ้งโอกาสนี้ที่จะได้สัมผัสโลกมนุษย์ข้ารู้ดีว่าถ้าข้าจากไปตอนนี้โอกาสที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแทบไม่มีเลย ดังนั้นข้าจึงเลือกอยู่ต่อและติดตามพวกคุณไปยังป่าดวงดาวเพื่อช่วยหาแหวนวิญญาณที่เหมาะสมให้กับพวกคุณ ข้าเป็นอสูรวิญญาณแต่กลับล่าพวกอสูรวิญญาณด้วยกันเพื่อช่วยมนุษย์นี่มันตลกใช่ไหม ถึงแม้ตามธรรมชาติข้าจะกระหายเลือดและชอบการฆ่าแต่อสูรวิญญาณพวกนั้นก็คือญาติของข้าคือพี่น้องของข้า หลังจากนั้นข้าได้ฟังเรื่องราวของคุณกับแม่ได้สัมผัสความทรงจำที่คุณเล่าความรู้สึกนั้นแตกต่างจากสิ่งที่ข้าเคยสัมผัสโดยสิ้นเชิง ข้าตระหนักว่ามนุษย์กับอสูรวิญญาณแตกต่างกันมากโดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก สิ่งที่เรียกว่าอารมณ์สำหรับมนุษย์คือสิ่งที่อสูรวิญญาณอย่างเราไม่เคยมี ในตอนนั้นเองข้าตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะอยู่ต่อข้าอยากลองดูว่า ข้าจะสามารถกลายเป็นผู้ที่สำคัญกว่าตงเอ๋อในใจของคุณได้หรือไม่ แต่มันก็เป็นเพียงความคิดเพ้อฝันข้าเพิ่งเข้าใจมันหลังจากที่ผ่านความเป็นความตายมาพร้อมคุณ แม้แต่ข้าเองก็ไม่รู้ว่าคุณกลายเป็นคนที่สำคัญต่อข้ามากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เมื่อไหร่ ความประทับใจที่มีต่อคุณก็ยิ่งลึกซึ้งขึ้นทุกวันเพราะสายสัมพันธ์ของเราเพราะดวงตาแห่งโชคชะตาที่เชื่อมโยงกัน คุณคือโชคชะตาของข้า ถูกลิขิตไว้แล้วข้าเริ่มที่จะชอบคุณข้าชอบที่จะเห็นคุณและข้าก็ชอบที่จะอยู่เคียงข้างคุณ แต่คุณกลับเริ่มผลักไสและบีบบังคับข้า ก็เพราะตงเอ๋อบางทีคุณอาจรู้สึกเช่นนั้นเพราะภัยคุกคามที่ตงเอ๋อรับรู้จากข้ามันรุนแรงมันท่วมท้นเกินไป ตอนนั้นข้ารู้สึกภาคภูมิใจเล็กน้อยแล้วถ้าพวกเราทั้งคู่ดูเหมือนกันล่ะข้าก็จะแข็งแกร่งกว่าเธองั้นข้าก็มีสิทธิ์ที่จะฉกคุณไว้ แต่ข้าไม่รู้จะทำยังไงให้คุณชอบข้าและจะทำให้คุณตกหลุมรักข้าได้อย่างไร ข้าหลงทางหลงทางในความรู้สึกของตนเองจนกระทั่งวันหนึ่งข้าเห็นคุณเดินออกจากสถาบันอย่างหงุดหงิดและวิตกกังวล ความอยากรู้อยากเห็นของข้าถูกปลุกขึ้น และมันทำให้ข้าตามคุณไปยังดินแดนอันห่างไกล ความฉลาดความแน่วแน่และความดื้อรั้นของคุณที่มีต่อตงเอ๋อทำให้ข้าสนใจคุณอย่างต่อเนื่อง ตอนที่ข้าดูคุณกลืนน้ำจากน้ำพุอาทิตย์แผดเผาที่ร้อนพอจะหลอมโลหะในท้องคุณได้แล้วคุณก็พ่นเลือดของตนเองออกมา คุณรู้ไหมว่าข้ารู้สึกยังไง นั่นเป็นครั้งแรกที่ข้ารู้สึกปวดใจ และมันก็เจ็บปวดมาก มันเป็นตอนนั้นเองที่ข้าได้เข้าใจว่าความรักคืออะไร คุณสามารถละทิ้งชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องตงเอ๋อ แต่คุณเคยคิดบ้างไหมว่าความเจ็บปวดในหัวใจของข้ามันมากแค่ไหนข้าอยู่ตรงนั้นอยู่เคียงข้างคุณแต่คุณกลับมองผ่าน ตอนที่ข้าอาเจียนออกมาเป็นเลือดและเด็ดหญ้ารักใจสลายมาให้คุณอีกต้นหนึ่ง ข้าก็รู้แล้วว่าข้าตกหลุมรักคุณ และข้าไม่สามารถละสายตาจากคุณไปได้อีกแล้ว แม้แต่ข้ายังรู้สึกว่าตัวเองโง่เขลา เพราะเราแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คุณเป็นมนุษย์ข้าเป็นอสูรวิญญาณ เราควรจะมีเส้นทางที่ไม่เคยบรรจบกัน แต่ข้ากลับโง่เขลาโง่เขลาเหมือนแมลงเม่าที่หลงแสง บินตรงเข้าสู่เปลวไฟโดยไม่กลัวแม้แต่ความตาย คุณทำร้ายข้าได้ทุกครั้ง และข้าก็เจ็บปวดทุกครั้ง แต่ข้าก็ยังไม่สามารถตัดใจจากคุณได้เลย ไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหนข้าก็ยอม ตอนที่ตงเอ๋อสละชีวิตเพื่อคุณข้าจึงตระหนักได้ว่าเธอรักคุณมากแค่ไหนข้าลังเลเพราะคิดว่าเมื่อเธอจากไปข้าอาจได้อยู่เคียงข้างคุณความรักของข้าแม้ลึกซึ้งแต่มันมีความเห็นแก่ตัวอยู่แต่เธอไม่ใช่ความรักของเธอบริสุทธิ์เธอยอมสละชีวิตโดยไม่ลังเลเช่นเดียวกับสิ่งที่คุณทำเพื่อเธอ ข้าจึงเข้าใจในตอนนั้นว่าตัวเองเป็นเพียงคนนอกในโลกของพวกคุณข้าจึงเลือกจากไปกลับสู่ป่าดวงดาวและสัญญากับตัวเองว่าจะไม่พบคุณอีกจะฝังทุกอย่างไว้ในอดีตแต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ยังลืมคุณไม่ได้ เมื่อรู้ว่าคุณตกอยู่ในอันตรายข้าจึงมาแม้ครั้งนี้จะไม่มีตงเอ๋อเคียงข้าง และพวกเราไม่ได้อยู่ในหุบเขาหยินอย่างซิงหยุนข้าจะไม่ยอมแพ้เธออีกเธอยังหลับอยู่และไม่มีทางแข่งขันกับข้าได้ หวังชิวเอ๋อส่งต่อความรู้สึกทั้งหมดผ่านจิตใต้สำนึกไปยังทั่วอยู่ห่าว ทำให้เขารู้สึกราวกับสมองกำลังสับสนวุ่นวายแม้ว่าจิตวิญญาณของเขาจะอ่อนแรงแต่ทุกถ้อยคำของชิวเอ๋อกลับทำให้เขาตกตะลึงเกินกว่าจะจินตนาการได้ เขาไม่รู้เลยว่าในขณะนั้น จิตวิญญาณของเขากำลังถูกเผาไหม้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากก่อนหน้านี้ไฟแห่งจิตวิญญาณได้ดับลงแล้ว หวังชิวเอ๋อสัมผัสได้ถึงความเค็มของน้ำตาที่ไหลผ่านมุมปาก น้ำตาอาบทั่วใบหน้า แต่เธอยังคงกุมศีรษะของโฮอยู่ห่าวไว้แน่นเพื่อให้หน้าผากของเขาแนบชิดกับเธอไม่ห่าง จิตใต้สำนึกของหวังชิวเอ๋อเดินทางสู่จิตใจของโฮอยู่ห่าวอีกครั้ง จริงแล้วข้าชอบคุณในตอนนี้เพราะคุณไม่ต่อต้านอะไรเลยยอมรับทุกอย่างเงียบๆข้าหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตแบบนี้กับคุณตลอดไปขอบคุณนยวิหาวที่ในที่สุดก็บอกข้าว่ายังมีที่ว่างให้ข้าอยู่ในหัวใจของคุณ ท้ายที่สุดข้าก็ไม่ได้พลาดที่จะสัมผัสกับความรักแบบมนุษย์บางทีตอนนี้ข้าอาจจะกลายเป็นมนุษย์มากขึ้นแล้วก็ได้ ขอบคุณอยู่ห่าวบางทีนี่อาจเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราก็จะไม่แยกจากกันอีก แสงสีทองเจิดจ้าพวยพุ่งจากร่างของหญิงสาวหนานชิวฉิวและหนานชุยหุยที่อยู่ใกล้ต่างก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าร่างของตนเองกลายเป็นเหมือนรูปปั้น ขยับเขยื้อนไม่ได้เลย พวกเขาเห็นแสงทองที่แผ่ออกจากหวังชิวเอ๋อ ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเปลวเพลิงเรืองรองท้องฟ้าและผืนดินรอบตัวพลันไร้ซึ่งสีสัน ร่างของหวังชิวเอ๋อเริ่มเลือนรางลงก่อนจะเปลี่ยนเป็นลูกบอลแสงในรูปทรงมนุษย์แล้วหลอมละลายลงณจุดที่หน้าผากของเธอแนบกับหน้าผากของโฮอยู่ห่าว นางค่อยๆหลอมรวมเข้ากับร่างของเขาทีละน้อย ไม่ชิวโฮวี่ห่าวยังไม่อาจตะโกนออกมาได้ เพราะริมฝีปากของเขายังคงถูกหวังชิวเอ๋อผูกไว้แน่น ขณะนั้นหนานชิวหุยและหนานชิวชิวได้ยินเสียงตะโกนของเขาชัดเจน เสียงอุทานดังออกมาจากโลกจิตวิญญาณของเขาแต่พวกเธอไม่อาจทำสิ่งใดเพื่อหยุดกระบวนการนี้ได้มันช่างเหมือนพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจฝ่าฝืน แสงสีทองไหลผ่านหน้าผากของฮัวหยูห่าวอย่างต่อเนื่อง หวังชิวเอ๋อในตอนนี้ดูราวกับของเหลวสีทองเธอค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วร่างของฮัวหยูห่าวทีละน้อยจนค่อยๆหลอมรวมเข้ากับเขาทั่วทั้งร่างของเขาจึงถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีทองสุกสว่าง ภาพฉายของฮัววี่ไห่ลอยเงียบๆอยู่เหนือศีรษะของเขาก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปเปลวไฟแห่งวิญญาณที่เคยโหมกระหน่ำในร่างของเขาก็ค่อยๆสงบลงถูกชำระล้างด้วยสีทองที่ไหลเวียนอยู่ภายใน ร่างของหวังชิวเอ๋อหลอมรวมเรื่อยไปจนเหลือเพียงภาพเสมือนของ เธอใบหน้าของเธอยังเหมือนเดิมแต่ร่างนั้นโปร่งใสราวกับหมอก เบื้องหลังของเธอดวงตาขนาดมหึมาปรากฏขึ้นอย่างน่าพรั่นพรึง พร้อมภาพฉายของสิงโตทองคำสามตาที่ไหววูบทว่าในเวลานี้สิงโตกลับจ้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและในดวงตาทั้งสามของมันมีเพียงความพึงพอใจ อย่าทำแบบนี้เลยชิวเอ๋อฮัววี่ห่าวรู้สึกเหมือนลาวากำลังหลั่งไหลผ่านร่างกายของเขาความร้อนแผ่ซ่านไปทั่วทุกตารางนิ้ว ทุกสิ่งในตัวเขาถูกแทนที่ด้วยพลังความแข็งแกร่งเอ่อล้นทั่วร่าง ราวกับว่าร่างกายของเขากำลังหลอมรวมเข้ากับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ทะเลวิญญาณของฮัวหยูห่าวกลับมาแน่นหนาอีกครั้งกระแสทะเลสีทองไหลหลากบนผิวน้ำทุกสิ่งเปล่งประกายเป็นสีทองอร่ามงดงามจนสะดุดตา ภาพฉายสามภาพลอยอยู่เหนือทะเลวิญญาณของเขาทีละภาพแสงสีทองแผ่ออกจากพวกมันแล้วค่อยๆกลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปงามและหญิงสาวสองคน ชายหนุ่มมีผมยาวสีขาวรอบกายมีวงแหวนสีทองสิบวงล้อมรอบหญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดสีเขียวหยกความงามของเธอเปี่ยมด้วยพลังแห่งความดื้อรั้น ส่วนอีกคนสง่างามด้วยท่าทีสูงสักงดงามราวกับฤดูหนาวที่หวานหอม ท่ามกลางความเย็นเยียบ อาณาจักรวัตถุคอนกรีตขอบเขตที่แม้แต่ข้าผู้ฝึกฝนมานับล้านปีก็ยังเอื้อมไม่ถึงแต่ตอนนี้ข้าได้บรรลุมันแล้วชายหนุ่มพึมพำเบาๆจากนั้นเขาก็คุกเข่าลงข้างหนึ่งวางมือขวาไว้บนหน้าอกหลับตาลงราวกับกำลังสวดภาวนา หญิงสาวทั้งสองทำท่าเดียวกันแม้จะไม่หลับตาเหมือนเขาแต่แววตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความเคารพและโหยหา ไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยเด็กหนุ่มผู้นั้นคือ ชายหนุ่มผู้นั้นคือหนอนน้ำแข็งฝันพาส่วนหญิงสาวอีกสองคนก็คือจักรพรรดินีน้ำแข็งและจักรพรรดินีหิมะ จักรพรรดินีน้ำแข็งดูเหมือนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ราวกับได้ความทรงจำบางส่วนคืนมาตัวตนอันทรงพลังทั้งสามไม่ได้แสดงความตื่นเต้นหรือยินดีต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนักแต่ในดวงตาของพวกเขากลับเต็มไปด้วยอารมณ์บางอย่างที่ยากจะอธิบาย แน่นอนว่าพวกเขารู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะนั้นแม้แต่พวกเขาเองก็ไม่อาจหยุดเปลวไฟวิญญาณที่โหมกระหน่ำภายในตัวของฮัวหยูห่าวได้ต่อให้ใช้พลังทั้งหมดก็ตาม แต่หวังชิวเอ๋อเธอทำได้และเพราะเหตุนี้พวกเขาจึงคุกเข่าให้เธอ ฮัวหยูห่าวไม่ใช่คนเดียวที่หวังชิวเอ๋อช่วยไว้แม้แต่พวกเขาทั้งสามก็รอดมาได้เพราะเธอถึงแม้พวกเขาจะสามารถดำรงอยู่ต่อไปในโลกวิญญาณของหวังชิวเอ๋อได้แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการ ในแง่ของอายุและระดับการฝึกตนถึงแม้หวังชิวเอ๋อจะเป็นราชันแห่งสัตว์อสูรสิงโตทองคำสามตาแต่นางมีอายุเพียงไม่กี่หมื่นปีไม่อาจเทียบได้กับตัวตนอันทรงพลังทั้งสามที่มีประสบการณ์และพลังมากกว่าสี่แสนปี แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าสิ่งที่หวังชิวเอ๋อทำเพื่อเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของนางนั้นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ ดังนั้นพวกเขาจึงคุกเข่าลงด้วยความเคารพ การสังเวยใช่แล้วมีเพียงการเสียสละชีวิตเท่านั้นที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นนี้ได้ หวังชิวเอ๋อคือนามมนุษย์ของสิงโตทองคำสามตาอสูรจักรพรรดิผู้เป็นถึงอสูรเทพแห่งโชคชะตา แม้รูปลักษณ์บุคลิกและอารมณ์ของเธอจะคล้ายมนุษย์เพียงใดแต่ในท้ายที่สุดเธอก็ยังคงเป็นอสูรวิญญาณ โดยธรรมชาติแล้วอสูรวิญญาณมักจะกลายเป็นวงแหวนวิญญาณเมื่อมันตาย และเจ้าแห่งวิญญาณของมนุษย์สามารถดูดซาบวงแหวนเหล่านั้นได้ เพื่อทำลายขีดจำกัดในแต่ละระดับ แต่ยังมีกรณีพิเศษ หากอสูรวิญญาณยอมเสียสละตัวเองอย่างเต็มใจเพื่อมนุษย์วงแหวนที่เกิดขึ้นจะหลอมรวมกับวิญญาณของผู้ควบคุมในระดับลึกที่สุดที่เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามอสูรวิญญาณจะสลายไปโดยสมบูรณ์ในกระบวนการนั้นแม้แต่จิตวิญญาณของมันก็จะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับผู้ควบคุมโดยสิ้นเชิง กระบวนการอันโหดร้ายนี้เรียกว่าการสังเวย